นี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของเด็กชายบอดิน
เฮ้ย
ให้เด็กชายอ่าบัลลังก์หาญธงชัยหรือน้องอาฟเตอร์ คุณแม่คุณพ่อก็ได้เอาเค้กมาฉลองวันเกิด และคุณปู่คุณย่าก็จะแสดง ความรู้สึกขอให้หลาน อาฟเตอร์ จง
มองกล้องหน่อยครับ
เรียนหนังสือเก่งๆ
อมิตา
เล่นฟุตบอลเก่งๆ และก็เป็นลูกที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทั้งหมด นะครับนะแล้วก็ปู่จะร้องเพลง เนื่องในวันเกิด Happy birthday to you ยืนเลยครับ
To you
Happy birthday
Happy birthday to you
to you
ยืนขึ้น
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy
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 birthday
birthday after
to you Happy birthday to you
Day to you Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Birthday Happy birthday
Happy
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 birthday after
birthday to you สุขสันต์วันเกิดขอให้ลูกรักษาสุขภาพ
พนมมือสิครับเตอร์
อ่าดีนะลูกนะอ่าไป ใช่โยใช่โยใช่โยใช่ใช่ใช่โยโยโยใช่ใช่ใช่อัพเตอร์เตอร์
โยโยโย เป่าเลยครับ
เอาเป่าเลยลูก เอาใกล้ๆสิลูก
อ้าวพี่อินอย่าไปทำกับน้องสิลูก
อ่าน้องน้องเป่าเป่าเอาคนเก่งเป่าลูกครั้งเดียวเป่าให้หมดเลยอ่า
เย
จะขอเป่าบ้างแต่อยาก้เป่า